อืม ใบแรกคุณได้เลย ว้าว Five of Swords เลย น่าจะเจอปัญหาอะไรมาในเรื่องความรักนะคะ กำลังทะเลาะกันหรืออยู่ในช่วงที่แบบว่า ไม่เข้าใจกัน เข้าใจผิด ทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากัน เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่ Five of Swords Five of Swords ใครอยู่พิษโลกดูได้นะคะ นัดดูนอกสถานที่ได้แต่หมอจะต้องเป็นคนเลือกสถานที่ให้นะ แล้วก็นัดเจอกันนะคะ ถ้ารอเกิน สิบนาทีคุณไม่มานี่คือถือว่าไม่มานะคะ หมอสามารถ cancel ได้นะ ยกเลิกได้ กรุณามาก่อนหมอนะคะ ถ้าเรานัดกันแล้วนะ คำถามละ เก้าเก้า นะคะ คำถามละเก้าเก้าจะ อขอเป็นเงินสดนะคะ ถ้านอกสถานที่โอนอาจจะไม่สะดวกนะคะ ไม่มีแอปธนาคาร เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ สอบถามก่อนได้ค่ะ สอบถามเงื่อนไขก่อนดูได้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามนะ เอ โอ เอ็ม เล็กนะคะ Judgment คุณหรือเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ เนื่องจากความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาเยอะนะคะ หรือเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะดิวกับคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนนะคะ King of Pentacles ราศีธนู Temperance เป็นคนอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงหกดาบ มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ทำให้มีปัญหาด้วยนะคะ ไม่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ มันยาก เหมือนมัน เหมือนมัน control ยากนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณหรือเขาก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีระยะทางแล้วมันทำให้ มันไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขามีใครคนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้ที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อยาก แล้วก็รู้สึกว่าเรามาผิดทาง รู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งยังคิดว่าอีกคนหนึ่งไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะคะ ไม่คุณก็เขานะ เออ ไม่คุณก็เขา King of Pentacles นะคะ Judgment นะ King Pentacle Judgment เห็นไหมมีใครคนใดคนหนึ่งคิดว่ามันคือเวรกรรมที่เหวี่ยงมาเจอกัน <laughs> นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บุญ เข้าใจว่าเป็นกรรมนะคะ เป็นผลกรรม ทำกรรมร่วมกันในชาติก่อนมาแล้วก็มาเจอกัน รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคปัญหาเยอะนะคะ เพราะว่ามีหนึ่งคนในที่นี้ไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิต Temperance อารมณ์แปรปรวน หกดาบ มีเรื่องระยะทาง อุปสรรคปัญหาจากการเดินทาง ไม่ค่อยมีเวลามาพบเจอกัน ถ้าดูตามหน้าไพ่แค่นี้อ่ะ คุณก็ฟันธงได้เลยว่าน่าจะมาผิดทาง แต่ถามว่าเขาถอดใจจากคุณไปหรือยัง นั่นน่ะสิ่งที่น่าจะดูต่อนะคะ คุณหรือเขาถอดใจในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วหรือยัง เครื่องบินค่ะ เครื่องบิน อืม น่าตีจริงๆ Four of Wands อ่าตายละ เป็นไปได้สองกรณี มีหนึ่งคนในที่นี้แต่งงานแล้วหรือเปล่า มีครอบครัวแล้ว หรือไม่ก็เคสที่สอง ยังมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขายังรักกัน ยังรักมั่นคง ยังซื่อสัตย์ต่อคุณอยู่